สวัสดีจ้ายายมาอีกแล้วดูดวงให้เหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้สำหรับท่านที่เกิดปีมะโรงนะคะยายจะดูให้ว่าปีสองห้าหกเจ็ดนี้เป็นอย่างไรบ้างพอเป็นแนวทางเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆนะยายจะเริ่มดูให้เลยจ้า ท่านที่เข้ามาชมคลิปของยายชม คลิปจบช่วยกด ติดตามให้ยายด้วยนะคะยายจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ ยายจะดูให้เป็นสามช่วงนะต้นปี กลางปีแล้วก็ปลายปี ท่านที่เกิดปีมะโรงนะคะ ท่านที่เกิดปีมะโรงช่วงต้นปีจะได้เดินทางบ่อยนะคะ ได้เดินทางมีธุระปะปังเยอะเลยใช้เงินเยอะค่ะท่านที่เกิดปีมะโรงมีธุระจะต้องให้ได้ใช้เงิน นะคะ รู้สึกว่าจะต้องมีรายจ่ายเยอะหน่อยนะช่วงต้นปีค่ะมกราคมกุมภามีนาเมษานี่ค่ะท่านที่เกิดปีมะโรงเดินทางระมัดระวังนะคะ มีเกณฑ์ให้ได้เดินทางบ่อยมากเลยจ้า แล้วยายจะดูให้ช่วงกลางปี เป็นอย่างไรบ้างท่านที่เกิดปีมะโรง จ้าช่วงกลางปีก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ทุกอย่างก็เคลียร์ได้นะคะมีความสุขกายสบายใจ นะครอบครัวก็ ไม่เป็นไรนะคะมีกลุ่มนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่มีอะไรมากนะคะแก้ปัญหาได้เจออะไรเข้ามาก็แก้ปัญหาได้จ้ะท่านที่เกิดปีมะโรงช่วงกลางปีนี่จะดีกว่าช่วงต้นปีนะคะ มีอะไรเข้ามาก็แก้ปัญหาได้ไม่เกินความสามารถ ช่วงปลายปีเป็นอย่างไรบ้างท่านที่เกิดปีมะโรง ค่ะช่วงปลายปีก็มีคิดมีกลุ่มเรื่องเงินอยู่บ้างแต่ก็ไม่เป็นไรไม่เกินความสามารถแก้ปัญหาได้ ก็คิดกับคำพูดนะกับคำพูดคนรอบข้างทำให้เราต้องกลุ้มอกกลุ้มใจ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรแก้ปัญหาได้ มีปัญหาเข้ามาเราก็แก้ปัญหาได้ไม่เกินความสามารถ ก็ไม่ถึงว่าดีมากแต่ก็ไม่ได้แย่ เกินไปนะคะก็อยู่ในกลางๆนะคะชีวิตในช่วงปีสองห้าหกเจ็ดนี้จ้ะท่านที่เกิดปีมะโรงจ้า จ้ายายก็ขอขอบคุณมากๆท่านที่เข้ามาชมคลิปของยายจ้า ท้ายนี้ยายก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้าสาธุสาธุสาธุจ้า